ครับสวัสดีครับมันอยู่กับผมสมยศเหมือนเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Bomb Crypto นะครับผมเกมที่เล่นแล้วได้เงินกลับมานะแต่เราทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องลงทุนนะครับเกี่ยวกับเกม Bitcoin นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้คอนเทนต์ของผมก็คือ จะมาทำการสุ่มตัวฮีโร่เพิ่มเติมนะครับเพื่อช่วยทีม Common ของผมนั่นเองนะครับสำหรับID นี้ของผมเป็น Common ล้วนเลยนะครับเดี๋ยวมาเอาใจช่วยผมว่าผมจะสามารถหาตัวสีเนี่ยมาช่วยน้องๆได้ไหมนะตัวนี้นะครับนี่ผมได้ทำการ วันนี้เคมนะครับครั้งแรกที่ ตัว Common ของผมเนี่ยหาได้ครบจนถึงจำนวนเคมนะครับสามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ว่าใช้ระยะเวลาในการกี่วันนะครับเพื่อที่จะหาตัวเหรียญตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมจะขอสุ่มทีละตัวละกันนะครับเพราะว่ามันทีละ5ก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะนะครับขอสุ่มทีละตัวนะครับ กดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับเตรียมค่าแก๊สให้พร้อมนะครับบางทีบางคนเนี่ยค่าแก๊สไม่พอนะครับทำให้สุ่มแล้ว เหรียญถูกหักไปแต่ไม่ได้ฮีโร่กลับมานั่นเองนะเตรียมค่าแก๊สให้พร้อมแล้วก็ ใครนะครับเชื่อไสยศาสตร์ก็ไหว้เจ้าที่ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมไหว้เรียบร้อยได้ common มาล้วนเลยนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆครับ อยู่ที่ดวงนะครับ ว่าจะไปทำบุญก็ไม่ได้ไปนะครับ เอา วัดจากผลบุญจากชาติที่แล้วแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้เล่นเกมนะครับอาจจะงงว่า ทำไมจะต้องหาตัวสีนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนาะว่าถ้าหากว่าเป็นตัวสีนะครับมันก็จะมีระดับนะครับที่ power ที่แรง speed ที่แรงเห็นไหมครับ ค่าชีวิตเยอะนั่นเองนะครับถ้าเป็นตัว Legion นั่นเองนะครับถ้าเป็นตัว Common นะครับ Common ก็จะมีค่าที่น้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะ ก็คือตัวละครก็จะมีทั้งหมด6ระดับนั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่ตัว Common แล้วก็ตัว Rare นะครับ Super Rare แล้วก็ Epic Legion แล้วก็ Super Legion นะครับถ้าเราได้ตัว Rare Super Rare แล้วก็ Epic ขึ้นไปเนี่ยก็จะช่วยให้ตัว ละครหรือตัวฮีโร่ของเราเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็วางระเบิดได้หลายลูกขึ้นนั่นเองนะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ครับเมื่อกี้มัน ไปเรียกตัว Legion นะครับหรือ Super Legion แล้วมันไม่ยอมออกมานะครับมันไปรออยู่ในกล่องนี่นะถ้าหากใครกดแล้วเหรียญถูกหักไปแล้วแต่ไม่ได้ฮีโร่มาให้มากดที่กล่องนี้นะครับมากดเคมตรงนี้นะตามผมนี้เลยนะครับกดเคมครับ มา Legion นะครับลุ้นไปกับผมด้วยนะครับ <laughs> ตัวแรกก็ common แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาอีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งครับ มา เข้าไป อ่านเข้าไป <laughs> common มาอีกแล้วครับมา ตัวหนึ่งอ่ะ นะครับ ไป ตัวหนึ่ง เอา common มาอีกแล้วมาอีกตัวหนึ่งนะครับลองดู มันจะเป็นอาถรรพ์จริงๆหรือเปล่าสำหรับ ID นี้ของผมนะครับ ตัวหนึ่ง สุดท้ายละเหรียญหมดละมา โอ้โห จอมใจจริงๆครับ common ล้วนจริงๆครับ เซตนี้อาถรรพ์จริงๆครับ common ล้วนนะครับต่อไปเราก็จะเลือกนะครับว่าจะให้ตัวไหนมันทำงานนะครับผมก็จะเลือกตัวที่มันตี3นี้แล้วกันนะถ้าหากว่าใครมีเกิน15ตัวเนาะก็เลือกที่มันตี3ตี2มีพลัง stamina เยอะในตี1นะครับจะลองมันไปดู เอาไปทำงานดูก่อนนะครับ อย่างตัวอื่นของผมเนี่ยตี3ครับตี3 2 2 3ตุ๊บ มีตัวไหนที่มันน่าเกลียดบ้างนะครับเดี๋ยวนะ เอาตัวนี้แล้วกันนะ3 1 1ก็ยังพอทน speed 3ตี1เอาตัวนี้แล้วกันนะ ไม่ให้มันทำงานนะครับเดี๋ยวเราหาตัวอื่นที่มัน ตี3ไปทำงานนะครับตี2ตี1ครับ speed 3 stamina 3ตัวนี้พักก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะทีมของผมเราก็เลือกตัวที่มันตีแรงๆนะครับแล้วก็ speed เยอะๆอะไรพวกนี้นะถ้าตัวที่มัน speed ช้าๆเราก็เอาเก็บไว้นั่นเองนะครับ ก็จบไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สรุปที่ common ล้วนเหมือนเดิมนะครับผมยังหาตัว แบกไม่ได้นั่นเองนะครับเอาใจช่วยผมด้วยนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยครับสวัสดีครับ
กดแชร์ใช้ฉันจะโมบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนี่นะคะ เย้